ยับเลยนะครับวันนี้
โอ้ขอบคุณค่ะไม่ต้องไม่ต้องเน้นขนาดนั้นมันเป็นเกมที่อยากจะลืม
ยับเลยนะครับวันนี้ ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับก็มีการพูดคุยกับแอดมินตูนบอกว่าโอ้โหวันนี้ แอล เอ Clippers ไม่น่ารอดเพราะว่าทาง Houston Rockets น่าจะเน้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะไม่ตุกแอนไม่เน่ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ คู่เลือกดูกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ
จริงครับ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะคะจะเบรกหนึ่งวันแล้วไปเจอกันในช่วงเที่ยงคืนค่ะ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก กับการแข่งขันวันคริสต์มาสเกม ห้า คู่เต็มๆที่ เอ ไอ เอส Play พบกับพวกเราสองคนได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยววันนี้ค่ะเราพูดพร่ำทำเพลงไม่ได้แล้วนะคะเอมิเน่เราต้องรีบลุยกันเลยค่ะ
จริงครับ
สิบสี่ คู่เริ่มเลยค่ะเอมิเน่
เริ่มมาที่คลิปแลนด์คาเรียสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ในเกมวันนี้ถือเป็นการแข่งขันแบบสองวันติดของทั้งสองทีมเลยนะครับคลิปแลนด์นั้นออกตัวดีได้โดนแวนมิเชลนะครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม สี่ rebound กับ สี่ แอสซิสต์แล้วก็ได้แซมเมอริล ยี่สิบสอง แต้มยิง สาม คะแนนไป หก ลูกในเกมวันนี้ผู้เล่นของคลิปแลนด์ เก้า จาก สิบเอ็ด คนนะครับเป็น rotation ในวันนี้ที่ลงสนามและสามารถทำอย่างน้อยได้ถึง สิบ แต้มนี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของทีมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองย้อนกลับไปตอนนั้นจนถึงวันนี้นะครับนี่เพิ่งเป็นครั้งที่สองเท่านั้นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ห้าในฤดูกาลที่แต่ละทีมแล้วมีผู้เล่นอย่างน้อยเก้าคนนะครับสามารถทำอย่างน้อยสิบแต้มได้ก็เลยทำให้ในเกมวันนี้คลิฟแลนด์คาเรียสเอาชนะไปได้สบายๆกว่าที่คิดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบแปดชนะสองเกมติดครั้งแรกตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนหลังจากวันนี้พวกเขาจะเตรียมตัวเดินทางไปเยือนนิวยอร์ก knicks ในวันคริสต์มาสคู่แรกเลยนะครับเราไปต่อกันที่ไมอามี่ฮีทครับยังคงแย่อย่างต่อเนื่องครับเจอแรปเตอร์สบุกไปขย้ำถึงถิ่นเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบสองต่อเก้าสิบเอ็ดแรปเตอร์สได้สกอตตี้บาร์นครับยี่สิบเจ็ดแต้มแปด rebound ครับอิมมานูเอลควิกลี่อีกสิบแปดแต้มพวกเขานำตั้งแต่ในช่วงท้าย quarter ที่สองนะครับแล้วก็นำยาวแบบม้วนเดียวจบแรปเตอร์สในช่วงสิบสองเกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่ได้ว่าดีนะครับชนะเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นเองแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสองจากสี่เกมที่ชนะเนี่ยก็คือชนะไมอามี่ฮีททั้งสองเกมและทั้งสองเกมเนี่ยก็กดให้ไมอามี่ฮีททำไม่ถึงหนึ่งร้อยแต้มด้วยในขณะที่ไมอามี่ฮีทนะครับแพ้เกมที่เก้าจากสิบเอ็ดเกมหลังสุดครับผลงานไม่ค่อยดีเลยในช่วงนี้มาไปกว่านั้นในเกมวันนี้ยิง field goal ได้เพียงแค่ สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นการยิง field goal ที่แย่ที่สุดในบ้านของตัวเองฤดูกาลนี้ด้วยเราไปต่อกันที่ Sixers ครับที่ในเกมวันนี้ไม่มี วี เจ เอช คมแล้วก็ไม่มีควินตินกรามที่ไม่ค่อยสบายนะครับแต่พวกเขาได้โจเอลเอมบีครับวันนี้ทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม หก rebound แล้วก็ได้พอจอชอีก สิบเก้า แต้ม สี่ rebound กับ สาม แอสซิสต์ในการลงสนามทำการแข่งขันในวันนี้นะครับแต่ไม่ว่าโจเอลเอมบีกับพอจอชจะพยายามยังไงก็ตามนะครับวันนี้ก็ยังโดนบรุกลินเนสครับบุกมาเอาชนะไปได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยหก เจอทีมเป็นรองแบบนี้จริงๆแล้ว Sixers ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เอ็ม พี เจ ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ทำไป ยี่สิบแปด แต้ม ห้า rebound ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูกประกอบกับในเกมวันนี้ทาง Sixers เนี่ยไทริสแม็กซี่นักกีฬาที่ทำแต้มเฉลี่ยเป็นอันดับสามของลีกวันนี้แต้มไม่เดินเลยครับยิง field goal ก็ไม่ดีก็เลยวันนี้มีเพียงแค่ สิบ แต้ม field goal อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมนี้ใครจะเชื่อว่า Brooklyn Nets ชนะ หก แพ้แค่ สาม เท่านั้นเอง
ตอนนี้ Nets ดีนะคะ Charlotte Hornets ก็ดีค่ะ พวกเขาเร่งเครื่องในช่วง quarter สุดท้ายนะคะ อัด Washington Wizards ค่ะ เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ลาเมโลบอลทำไป ยี่สิบสาม แต้ม เก้า แอสซิสต์ค่ะ ยิง สาม อีก สี่ ลูก แบรนดอนมิลเลอร์อีก ยี่สิบ แต้ม ยิง สาม อีก สี่ ลูก มูซาดิอาบาเช่ค่ะ สิบสอง แต้ม สิบแปด rebound เป็นการ rebound ที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นเลยค่ะ คอนคานูเพลนะคะ ยิง สาม อีก ห้า ลูก แม่นมากค่ะ เกมนี้ Hornets ยิง สาม ลงไปถึง ยี่สิบ ลูกเลยทีเดียวค่ะ พอพูดถึงการชนะไม่ยากนะคะ เราขยับไปดู Milwaukee Bucks กันบ้างค่ะ เกมนี้นะคะ ได้นำในช่วงกลาง quarter แรกค่ะ ก็ขึ้นนำเพเซอร์ยาวแล้วก็ชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบสี่ ได้ความครบเครื่องค่ะของเควินพอร์เตอร์จูเนียร์ค่ะทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม หก rebound ห้า แอสซิสต์ขโมยอีก สาม ครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะคะ มีแค่ดรูฮอลิเดย์ค่ะ กับเจเมียนลิลเลอร์ดในส่วนของการ์ดนะคะ ที่สามารถทำผลงานตัวเลขได้แบบนี้ค่ะ ในส่วนของเพเซอร์นะคะ ตอนนี้ผลงานแย่มากแพ้ หก เกมรวดค่ะ โค้ชริคคาร์ไลน์นะคะ ก็รอคอยชัยชนะเกมที่ หนึ่งพัน ของตัวเองต่อไปค่ะ น่าสงสารจริง ๆ เลยไม่ได้สักทีเลยค่ะ
รอมานานมากครับ ทีนี้เราไปดูเกมที่ไม่น่าเชื่อกันบ้างครับ เริ่มกันที่ชิคาโกบูลส์ครับ เจอกับแอตแลนตาฮอคส์จริงๆ แล้วคู่นี้เพิ่งเจอกันเมื่อ สอง วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เป็นชิคาโกบูลส์ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ ในเกมวันนี้ครับแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยออกตัวดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายนำสัดส่วนมากของเกม เรียกว่าเกือบจะทั้งเกมเลย เรียกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของเกมการแข่งขันในวันนี้ ได้เจเรนจอห์นสันเนี่ยแหละครับยังโชว์ความครบเครื่องครับ ยี่สิบสี่ แต้ม เก้า rebound กับ สิบ แอสซิสต์เกือบจะเป็น triple double แล้วก็ได้เทรยังนะครับ ยี่สิบสอง แต้มกับ สิบห้า แอสซิสต์ถือว่าสูงมากๆนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาของ สอง คนนี้คือการยิง สาม คะแนนวงนอก วันนี้ทั้ง สองคนยิงไม่ดีเลยครับ
อืม
พยายามยิง เจ็ด ครั้งลงไปเพียงคนละลูกเดียวเท่านั้นเอง เจอชิคาโกบูลส์ที่ได้ความครบเครื่องที่มากกว่าของจอชกิดดี้นะครับ วันนี้ สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด rebound สิบห้า แอสซิสต์เป็น triple double ครั้งที่ เจ็ด ของจอชกิดดี้ในฤดูกาลนี้ และก็ได้โคบี้ไวท์อีก ยี่สิบสี่ แต้ม ใครจะเชื่อครับ จากที่ตามกว่า สิบแปด แต้มนะครับในช่วง quarter ที่ สอง และก็ตามกว่า สิบห้า แต้มนะครับในช่วงท้าย quarter ที่ สาม และยังมาตามกว่าเป็น สิบ แต้มนะครับในเวลาที่เหลือการแข่งขันอีกไม่ถึง หก นาที แต่ทางชิคาโกบูลส์เนี่ยมา run ชุดใหญ่ครับ สิบเก้า ต่อ หก พลิกกลับมาชนะเฉยเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชนะ สี่ เกมติดครับ และในฤดูกาลนี้ก็กวาดแอตแลนตาฮอคส์เรียบเลยนะครับ สาม เกม ไปต่อกับเกมที่ไม่น่าเชื่อต่อไปนะครับเดนเวอร์นักเก็ตเดินทางไปเยือนดัลลัสแมฟริกส์จริงๆแล้วดัลลัสเนี่ยเคยบุกไปเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตถึงถิ่นมาเลยนะครับชนะในบ้านเดนเวอร์นักเก็ตด้วย
อือฮะ ค่ะ
ดังนั้นในเกมวันนี้เดนเวอร์นักเก็ตจะต้องเน้น เพราะว่าไม่อยากจะแพ้ซ้ำสองอีกนะครับแต่ไม่ว่าจะเน้นยังไงก็แล้วแต่ครับมาเจอความร้อนแรงของ rookie draft อันดับหนึ่ง Cooper Flagg ที่เพิ่งเข้าสู่วัย สิบเก้า ปีนะครับวันนี้ครบเครื่องเหลือเกิน กดไปถึง สามสิบสาม แต้ม เก้า rebound กับ เก้า แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลงไป สี่ ลูก ยิง สาม คะแนนลงไป สี่ ลูกนี่ถือเป็นการยิง สามคะแนนลงมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาณเวลานี้นะครับในอนาคตเชื่อเหลือเกินว่า
อืม
Cooper Flagg จะต้องทำได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน และยังได้ความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องของแอนโทนีเดวิส สามสิบเอ็ด แต้มกับ เก้า rebound นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ขอเหลือเกินอยู่ว่าอย่ามีอาการบาดเจ็บถ้าเกิดเล่นได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยดัลลัสแมฟริกส์ก็ยังคงพอมีลุ้นในการขยับอันดับของตัวเองต่อไป
จริงค่ะ อือฮึ
แม้ว่าเดนเวอร์นักเก็ตจะได้จามาลเมอรี่นะครับที่ร้อนแรงแล้วก็ลุ้นออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตของตัวเอง แสามสิบเอ็ด แต้ม สิบสี่ แอสซิสต์ นิโคลาโยคิชอีก ยี่สิบเก้า แต้ม เจ็ด rebound กับ สิบสี่ แอสซิสต์เช่นเดียวกัน ทั้ง สอง คนในวันนี้เนี่ยช่วยกันจ่ายเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เพื่อนร่วมทีมหลายต่อหลายคนวันนี้ยิงกลับพลาดไป
อืม
ทั้ง สอง ทีมยื้อมาจนถึงช่วงท้ายเกมนะครับ จริงๆแล้วเดนเวอร์นักเก็ตมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะนะครับบอสใจลุยเข้าไปตรงกลางแล้วก็ดีดออกไปกับเพตันวัตสันมุมข้างแบบโล่งมากๆ แต่ว่าเพตันวัตสันเนี่ยยิงโค้งไปนะครับแฟนๆในสนามเนี่ยถึงกับกั้นหายใจอึ๊บ
อึ๊บ
อย่าลงนะ ลูกมันก็พลาดไปครับเฮกันลั่นเลยดัลลัสแมฟริกส์เอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ หวุดหวิดจริงๆนะครับดัลลัสชนะเดนเวอร์นักเก็ตสองเกมแล้วครับแต่สิ่งที่น่าห่วงมากกว่าความพ่ายแพ้ของเดนเวอร์นักเก็ตในวันนี้ก็คือการบาดเจ็บของแคมจอห์นสันช่วงต้น
อืม
quarter ที่สี่นะครับโอ้โหลงไปนอนดิ้นเลยแล้วร้องลั่นเลยเจ็บเข่ายังไม่แน่ใจว่าจะรุนแรงขนาดไหนนะครับต้องรอผลจากการ เอ็ม อาร์ ไอ ก่อนก็ขอให้แคมจอห์นสันไม่เป็นอะไรหนักหนามากนะครับ
เกมที่ผิดคาดยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเอมิเนซานแอนโทนิโอ spurs ค่ะ เปิดบ้านรับการเยือนของ OKC Thunder เรียกว่าเป็นการ warm up ก่อนที่จะเข้าคริสต์มาสเกมก็ว่าได้นะคะการเจอกันของทั้งคู่ในวันคริสต์มาสเกมนะคะ
อืม
เราทั้งสองคนเนี่ยบรรยายด้วยค่ะ OKC มาหลุดในช่วงท้าย quarter ที่ สาม ค่ะ แม้ว่าเชนะคะจะกดไปถึง สามสิบสาม แต้มกับอีก แปด แอสซิสต์ค่ะ แต่ว่าตัวหลักคนอื่นๆเนี่ยยิงไม่ค่อยดีเลยค่ะ เจอ spurs ที่ได้ทั้งสเตฟอนแคสเซิลค่ะแฮร์ริสันบาร์แล้วก็เคลดอนจอห์นสันในส่วนของทัพสำรองค่ะ ทั้ง สาม คนเนี่ยมีเกมระดับ ยี่สิบ แต้มทำให้ spurs เอาชนะ OKC ได้เป็นเกมที่ สอง ในรอบ สิบ วัน หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ สุดยอดเลยจริงๆนะ spurs มาดีมากๆแล้วตูนก็เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าในวันคริสต์มาสเกมเนี่ย OKC มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมด แล้วต้องเน้นแบบสุดๆไปเลยค่ะ
แต่ไม่ว่าจะแพ้อย่างไรก็ตามนะครับในเกมวันนี้สถิติในการทำอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ก็ยังคงยืดต่อไปเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ติดต่อกันแต่สถิติการบล็อกอย่างน้อย หนึ่งครั้งของเวมบี้ครับสิ้นสุดลงแล้วสิ้นสุดลงเพียงที่
อืม
หนึ่งร้อยหนึ่ง เกมติดต่อกันในวันนี้เวมบี้เนี่ยลงในฐานะตัวสำรองเป็นเกมที่ หก ของตัวเขานะครับไม่สามารถบล็อกได้แม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไรครับก็นับกันใหม่เริ่มนับกันใหม่ยังมีเวลาอีกเพียบ
ค่ะ
ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นอันดับ สาม ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นะครับที่ทำได้ติดต่อกันมากขนาดนี้ อันดับ หนึ่ง ยังคงเป็นแพทริกอีวิงอันดับ สอง คือดิเคมเบ้มูทอมโบเราไปต่อในเกมที่เชื่อเหลือเกินว่าแอดมินตูนก็น่าจะผิดหวัง นั่นคือ แอล เอ Lakers นะครับที่วันนี้เนี่ยไม่มีลูก้าที่เจ็บขาวันนี้เบรกไปก่อนแต่คิดว่าเกมวันคริสต์มาสลูก้าไม่น่าพลาดถ้าเกิดพลาดแปลว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่เหมาะสมในการลงสนามจริงๆ
อืม วันนี้ต้องเบรกเลยไงมาใส่เชียร์คลิปเปอร์ช่วยแอดมินเอเชียบ้าง
แต่ว่าพวกเขาได้ออสตินรีฟนะครับกลับมาลงสนามทำการแข่งขันหลังจากที่เบรกไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่น่องแต่วันนี้ออสตินรีฟลงในฐานะตัวสำรองช่วงแรกๆเนี่ยยังถือว่าทั้งสองทีมยังพอเกาะแต้มไปได้แม้ว่าทาง
อือหือ
lakers จะเป็นรองก็ตามแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังนี่คือไม่ไหวจริงๆนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้ lebron james จะทำไป ยี่สิบสาม แต้ม หก แอสซิสต์ได้ออสตินรีฟกลับมาเนี่ยนะครับทำไป สิบเจ็ด แต้มแต่ว่าพลังในการเล่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับวันนี้เนี่ยเป็นรองฟีนิกซ์ซันส์แบบเห็นได้ชัดมากๆเลยจากที่ตอนแรกจบครึ่งแรกนะครับ lakers เนี่ยตามอยู่เพียงแค่ สิบ แต้มแต่พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่สามครับทุกอย่างมันก็ค่อยๆจบลงจบ quarter ที่สามปุ๊บเข้าสู่ quarter ที่สี่เนี่ยตามห่างระดับ ยี่สิบหก แต้มแล้วแบบนี้จะสู้ยังไงไหวครับช่วง quarter ที่สามฟีนิกซ์ซันยิงยังไงก็ลงยิงแม่นมากๆนะครับยิงระดับ เจ็ดสิบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะดิลอนบรูควันนี้ ยี่สิบห้า แต้ม เดวินบุ๊กเกอร์อีก ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด แอสซิสต์เป็น double double ก็เลยทำให้ฟีนิกซ์ซันส์ถล่ม Lakers ยับเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยแปด ยับเลยนะครับวันนี้
โอ้ขอบคุณค่ะไม่ต้อง
ยับเลยนะครับวันนี้
ไม่ต้องเน้นขนาดนั้นมันเป็นเกมที่อยากจะลืมวันนี้แบบพยายามอยากจะลืมว่าโอ้วันนี้ Lakers ไม่ได้แข่งแล้วก็กระโดดข้ามไปวันคริสต์มาสเกมเลยได้ไหม
Lakers แพ้ สอง เกมติดครับ Lakers แพ้ สองเกมติดนะครับ
ไม่ต้องย้ำ
ตอนนี้กำลังเจอทีวูฟไล่บี้อันดับแบบสุดๆเลย
<laughs> เออ
เราไปปิดท้ายกับเกมที่ไม่น่าเชื่ออีกคู่หนึ่งนะ
จริง
เป็นถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผิดคาดมากๆเลย
แล้วเป็นคู่ที่เราบรรยายไทยใน เอ เอส Play ด้วยนะคะ
แอล เอ Clippers รับการมาเยือนของ Houston Rockets ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็มีการพูดคุยกับแอดมินตูนบอกว่า โอ้โห วันนี้ แอล เอ Clippers ไม่น่ารอด เพราะว่าทาง Houston Rockets เนี่ยน่าจะเน้น
ค่ะ
เพราะว่าในช่วง ห้า เกมหลังสุดผลงานของพวกเขาไม่ค่อยดีครับ แพ้ไปถึง สาม เกมดังนั้นวันนี้ควรจะต้องคว้าชัยชนะจาก แอล เอ Clippers ให้จงได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้ทาง แอล เอ Clippers รอดก็คือ ผลงานของ kawhi จะต้องดี
อ่าฮะ
เท่านั้นยังไม่พอยังต้องการผลงานที่ดีของ James ฮาร์เดนด้วย และผู้เล่นคนอื่นๆจะต้องมา แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เหมือนว่าทาง แอล เอ Clippers ได้ยินเสียงที่พูดคุยกัน
แหม
โอ้โห วันนี้นี่ดีเกินคาดมากๆเลย kawhi leonard มีเกมที่ดีที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้นะครับ กดไปถึง สี่สิบเอ็ด แต้ม แปด rebound กับ ห้า แอสซิสต์ยิง field goal ระดับ หกสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สามคะแนนเนี่ยยิงพลาดไปเพียงแค่ลูกเดียว ยิงลงไป สี่ ลูกระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลายมาเป็น Terminator อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ kawhi leonard เกมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะข้ามยัดห่วงยิงระยะกลางหมุนตัว fadeaway หรือจะเป็นการยิง
อือฮึ
สาม คะแนนวันนี้ kawhi leonard เนี่ยโชว์ฟอร์มแบบระดับ Finals เอ็ม วี พี จริงๆ เอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษวันนี้ครบเครื่องเหลือเกิน คู่หูของเขาอย่าง James ฮาร์เดนนะครับ ในเกมวันนี้ตอนแรกๆเหมือนจะไม่ค่อยมา แต่เล่นไปเล่นมาเออแต้มก็เดินนะ วันนี้กดไป ยี่สิบเก้า
ค่ะ
แต้ม สี่ rebound หก แอสซิสต์ขโมยอีก สอง ครั้งเลยนะครับ เก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษเนี่ยรัวๆเลยวันนี้เป็นเคราเนื้อทองพลังเคราเนื้อทองก็กลับมาทำงานได้อีกในเกมวันนี้ คนอื่นๆในทีมนะครับก็ช่วยทั้งเกมรับดีคริสตันเนี่ยก็ช่วยตั้งใจเล่นเกมรับอย่างต่อเนื่อง
อ่าฮะ
แม้ว่าจะไม่มีอีวิซ่าซูบักนะครับ แต่ในเกมวันนี้ทุกคนต่อสู้รวมพลังกันดีๆมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างจอห์นคอลลิน รวมไปถึงโคบี้แซนเดอร์ rookie draft รอบสองนะครับเขาอยู่ในสัญญา two way วันนี้ทั้งยิง สาม ทั้งเล่นเกมรับตั้งใจมากๆ สู้กับทาง Rockets ได้ดีมากๆนะครับ แม้ว่า เค ดี จะพยายามยิงระยะกลางอัลเปเรนเชนกุนจะโจมตีวงในร่วมกับเอเมนทอมสัน
อือฮึ
ช่วงแรกๆจาบรีสมิธจูเนียร์เนี่ยยิง สาม ลงดีจริงๆ Rockets ชนะเพียงแค่ quarter เดียวครับ ช่วง quarter แรกเนี่ยเขาเป็นฝ่ายขึ้นนำแต่ quarter สอง quarter สาม quarter สี่ นี่คือเสร็จ แอล เอ Clippers หมด ช่วงท้ายๆแต้มมันค่อนข้างห่างนะครับ และอีเมอุโดกาก็พักตัวจริงแล้ว เตรียมเอาไว้ลุยกับ แอล เอ Lakers ในวันคริสต์มาสดีกว่าวันนี้ทาง
จริง
Clippers ก็เลยเอาชนะไปสบายๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยแปด เป็นชัยชนะ สอง เกมติดของ แอล เอ Clippers ครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะมันนานมากๆ ก็หวังเหลือเกินนะครับว่าหลังจากคริสต์มาสมา ฟอร์มของ แอล เอ Clippers จะดีแบบนี้ต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ขยับอันดับของตัวเอง ไปแตะอยู่ในพื้นที่ Play-in แล้วก็ลุ้นเบียด Play-off ก็ยังดีนะ
เพราะว่าตอนนี้นะอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นะคะ คือดีกว่าแค่ทีมเดียวคือ
ใช่
Sacramento Kings ค่ะที่รั้งท้ายอยู่อันดับที่ สิบห้า คือจังหวะที่อีเมลอุโดก้าถอดตัวจริงออกหมดตัวยังพูดกับแอมิเน่เลย รู้ไหมทำไมก็ถึงถอดตัวจริง เตรียมตัวให้พร้อมไง เก็บแรงให้พร้อมลุยกับ แอล เอ Lakers โอ้โห ดูแล้วไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะเจอกับ แอล เอ Lakers เนี่ยเต็มที่ตั้งใจมาก
ครับ
ๆ เลย แต่วันนี้ก็ต้องยอมรับจริง ๆ นะคะว่า แอล เอ Clippers เนี่ยมาดีกว่ามากค่ะ จบครึ่งแรกไปแล้วเพิ่ง turnover เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วการยิง สาม คะแนนวันนี้ก็แบบยิงดีมาก ๆ ฝนตกที่ Intuit Dome จริง ๆ ค่ะ และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Minnesota Timberwolves เอาชนะ New York Knicks หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่ Knicks เบรกเจเรนบรันสันนะคะ เฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเพื่อเตรียมลุยวันคริสต์มาสแม้จะได้คาร์ลแอนโทนีทาวทำไป สี่สิบ แต้ม สิบสาม rebound เป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้ก็ไม่รอดค่ะ เจอแอนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดกดไป สามสิบแปด แต้ม แล้วก็จูเลียสแรนเดลทำไปอีก สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบห้า แต้มของตัวเองในช่วงครึ่งหลังทำให้แอนเอาชนะแคทครั้งแรกเลยค่ะ หลังจากที่เทรดมาในเกมที่ทั้งคู่ลงแข่งกันค่ะเมมฟิสกริซลี่ได้เกมแห่งชีวิตของแซนติอเดลมาบุกไปเอาชนะยูทาห์แจ๊ส หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อเดลมากดไป สามสิบเจ็ด แต้ม ยิง สาม ลงไป เจ็ด ลูกทั้ง สอง อย่างมากที่สุดในชีวิตแจ๊สแพ้ สี่ เกมติดแล้วค่ะออร์แลนโดแมจิกเกือบไม่รอดนำมาดีๆ สิบเจ็ด แต้มเจอพอร์แลนด์เทรลเบเซอร์ไล่บี้กลับมาแซง ยังดีที่ยื้อกลับมาเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยหก เดสมอนด์เบนทำไป ยี่สิบสาม แต้มอีก ห้า แอสซิสต์ขโมยแล้วก็บล็อกอย่างละ สาม ครั้ง ยิง สาม อีก สี่ ลูก ปิดท้ายกับ Detroit Pistons บุกไปเอาชนะ Sacramento Kings หนึ่งร้อยสามสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ double double จากเคทคันนิงแฮม ยี่สิบสาม แต้ม สิบสี่ แอสซิสต์แล้วก็เจเรนดูแรนยี่สิบสาม แต้ม สิบสอง rebound เป็นการทำ double double สี่ เกมติด แล้วก็เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ของเขาในฤดูกาลนี้ เจเรนดูแรนลุ้นออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะ Pistons ชนะ เก้า จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุด เราไปอัปเดตตารางอันดับในตอนนี้กันหน่อยค่ะ ตารางอันดับในตอนนี้นะคะ ฝั่งตะวันออกอันดับ หนึ่ง คือ Detroit Pistons อันดับ สอง คือ New York Knicks อันดับ สาม คือ Boston Celtics ส่วนฝั่งตะวันตกอันดับ หนึ่ง แน่นอนค่ะ OKC Thunder อันดับ สอง San Antonio Spurs ส่วนอันดับ สาม ค่ะ Denver Nuggets เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะวันนี้ สิบสี่ คู่เต็มอิ่มมากแค่ไหน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเบรกกัน หนึ่ง วันนะคะ ไปเจอกันในช่วงเที่ยงคืนที่เข้าวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ห้า เกมเต็มๆ Christmas Game กับ AIS Play ค่ะ พร้อมไหมกับ Christmas Game คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ จี ดี ของเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ